ครอกซี่ครอกซี่ ครอกซี่ เนี่ย ตอนเช้าแล้วเหรอเนี่ยรีบไปอาบน้ำดีกว่า นี่ถอดเสื้อผ้าเลย เปลี่ยนเป็นที่อาบน้ำเรียบร้อย อาบน้ำเลยละกัน เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้า เอาชุดนี้แหละ เสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกาย เสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอก จะไปกินข้าว ถึงร้านแล้วรีบเข้าร้านกันเลยดีกว่า ร้านอันนี้เขาบอกให้ทำอาหารเองได้ เดี๋ยวเราจะมาทำแฮมเบอร์เกอร์ ใส่ชีสใส่เนื้อใส่ผัก อ่ะใส่อะไรอีกนี้นะ มะเขือเทศไป ราดซอส สามสิบห้าบาท อืม อร่อยจนตัวลอยเลย เสร็จแล้วจะทำเมนูอะไรดีนะ เค้กดีไหม หรือว่าจะเป็นไอติม เอาค็อกเทลนี่แหละ เอาใส่เนยใส่ไข่ เสร็จแล้วก็ นำไปปั่นรวมกัน ได้ค็อกเทลแล้ว กินเลย เออ อร่อยจนตัวลอยเหมือนกันเลย สองอย่าง เสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนดีกว่า ถึงแล้ว ที่โรงเรียนคึกคืนมากเลย เดี๋ยว มาเล่นปืนใหญ่แล้วกัน นี่ปึ้ง ว้าว ครูบอก ครูบอกว่าถ้าเกิดเก็บน้ำได้ หยดหนึ่งครูก็จะได้หยดละสองบาท เดี๋ยวรีบเก็บดีกว่า ต้องการตังค์ เอามาเลย เก็บเสร็จแล้วไปดูพี่พี่ เขาเล่นดนตรีดีกว่า ตรงยังแบดแซดยังบอย เธอไม่อินกูชายแบดบอย เสร็จแล้วไปไหนต่อดีนะ ไปเรียนวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม นี่ ตรงนี้เขายังไม่เปิดเลยอะ งั้นไปตรงนี้ละกัน อันนี้สอนเรื่องดาวเคราะห์ เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับ กัน เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อน อันนี้น่าจะเป็นอันแรก อันที่สอง อันที่สามสีฟ้า ไม่ใช่ นั้นก็ต้องมั่วๆไปละกัน เดี๋ยวก็เจออันที่ถูก อ๋อ อยู่อันสุดท้ายเลยเหรอ อ่า ดาวสีแดง อยู่ตรงนี้ ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส โลก โอเค ได้ตังค์ด้วย อันนี้หมู่ดาวอะไรใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ มี โอ้ ดาวเทียมกดแล้วได้ตังค์ด้วย โอ้ ดาวงู เสร็จแล้ว ไปสวนสัตว์ดีกว่า สวนสัตว์ที่ตัวเองสร้าง เดี๋ยวเรียกรถมาเลย รถเสือ ถึงแล้วสวนสัตว์เราก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย เนื่องจากเราเช่าที่เขา มาเปิด สัตว์บางตัวแล้วก็เอามาจากที่ไกล เดี๋ยวเรามาเติมอะไรหน่อยละกัน เติมร้านน้ำ อ๋อ ร้านน้ำมีแล้ว นั้นมาปรับแต่งกรงไดโนเสาร์หน่อย เดี๋ยวเลื่อนหาของตกแต่งหน่อย นี่เอาวันนี้ไปเลย ภูเขาไฟ เปลืองตังค์แต่ก็ต้องเอาเพราะว่าสวยงาม อ่ะก็มีประมาณนี้คนก็เริ่มแห่กันมาแล้ว อืม เสร็จแล้ว ก็ไป ไหนต่อดีนะ ไปเมืองกทมแล้วกันไปกรุงเทพ รถมารับแล้ว รถบัส ถึงแล้ว เดี๋ยวมาเล่นวอลเลย์ดีกว่า นี่เราเล่นวอลเลย์กับหุ่นยนต์ ไปเลย บล็อก เสิร์ฟมา เย่ได้ตังค์ มาเสิร์ฟเสิร์ฟ เอาบล็อกไปเลย เอาเสิร์ฟมาเหรอ under ใส่เลย เอามา ตบ บล็อก บล็อก โอ้ เอาแพ้ หลังจากกลับมาถึงบ้านแล้วเราก็จะมา ให้อาหารปลา ปลาตัวน้อยมาก บางคนอาจจะมองไม่เห็นเนี่ย เดี๋ยวเช็ดตู้กระจกปลาหน่อยละกันให้มันสะอาดสะอาด เช็ดเช็ดขัดถูขัดถู พอเสร็จแล้วก็มาทำแปลงผักหลังบ้าน ปลูกดอกไม้ไว้หลายชนิดเลย เดี๋ยวรดน้ำก่อน นั่นเดี๋ยวจะขอตัดภาพไปตอนทำเสร็จหมดเลยละกันเสร็จแล้วก็จะมาวาดรูปกันวาดอะไรดีนะ โอ้ วาดอะไรดี วาดไปเลยกดติดตามไม่เอาดีกว่า งั้นวาดโล่ YouTube ไปเลยวาด YouTube ไปเลย YouTube ต้องรักเรา นี่ วาดไปเลยละเลงสีทำเป็นรูป YouTube นี่เขียนเขียนไป เขียนมาเลย ขอหนึ่งร้อยผู้ติดตามได้ไหมทุกคน ทุกคนช่วยติดตามช่องเราหน่อย หนึ่งร้อยผู้ติดตาม เปิดหน้าก็ได้นะจ๊ะ เฮ้ยทุกคน รูปที่เราวาดเมื่อวานอะ เขาถูกอันนั้นอะ ถูกใจมากแล้ว เขาเชิญเรามาอันนี้ด้วย พิพิธภัณฑ์ เขาเชิญเรามาแกะกล่องสุ่มอะนี่เรามาแกะอะไรดีกว่า อันแรกจะเป็นของ เอาแกะไปเลย ได้แฟบซักผ้า เดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนนะ อันนี้อันที่ยี่สิบสี่ แกะต่อ น้องตอนเบอร์ อันที่สามสิบห้า ใส่ไปเลย ยังเหลือกล่องสุ่มอีก อันนึงอยู่ตรงนู้น อ๋อ ตรงนี้มีให้สลักด้วย เดี๋ยวเรามาแกะสลักดีกว่า สลักเสร็จแล้วได้ตังค์ด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องสุ่มอันนี้กัน จะเป็นกล่องสุ่ม เอ่อ ท่าทางอารมณ์ทำอะไรอยู่อย่างนี้แหละมั้ง มาดูกัน ได้อันที่สิบหก เหมือนปิกาจูเลย อันนี้สายไป อันต่อไป ได้สิบห้า ไม่ใช่ว่าอันต่อไปได้สิบสี่ สิบเจ็ดอีกนะ อันต่อไป ยี่สิบหก น้องอาบน้ำ เอามาใส่เลย หมดแล้ว ก็บายบาย มีเพลงเข้านี้ อันนี้ก็คลิปหยอกๆ คลิปจริงเจอพรุ่งนี้